เอ้ยสบายดีเอ้ย
นี่ไปลูก
สบายดี
อันนี้ได้พ่อ
คือมันว่าอังกฤษ
แล่นกอด
สบายดี
มันแนมเห็นสร้างมันว่าอย่างใดนะ
เออ
เอ้ยแล่นกอดกันกับแม่จอยแม่จอยโอ้ยแล่นหาแม่เอ้ย
ทำมาใส่ทำมาใส่
เอ้ยเว้ย
มา
โอ้ดีใจแห้งบ่
อันนี้อะไร
มีวัดสบายดี
อันนี้ได้อีหยัง
ฮะ
ภาษาอังกฤษว่าแนวใด ฮะ
What is what is
ภาษาอังกฤษ
สร้าง
ภาษาอังกฤษ
บ่ what is what is this
What is
นี่นี่นี่ what
นี่นี่ม่านมามันแน่เห็นมันว่าอุ่นนะ
what is this what is this
ฝูงช้างแกฉลักกดผุนได้
อีหยังลูก
อ่าไม่ใช่วะ
อีหยังโอ้ยดีใจ แปลกหน้าแปลกตาบ่
เสียงกิ้งกิ้งกิ้งเราแปลกเลยก็ระว่าเสียงยังมา
มาเพิ่นสบายดีเพิ่นว่า
ว่านึกว่าม้ามาม้าไปเนี่ยคือแกนบักกะลีค่ะแก
หมาน้อยใครวะไปข่าวเซเว่นอุ้ยเสียงหมาน้อยใครอ่ะ
เสียงแม่น้อย
เสียงหมาน้อย
เออใส่แว่นมาอีก
เจ้าช้าง
นี่นี่นี่ไอ้กับถามว่าโตหยังอี
เจ้าช้าง
บออี
เอฟ
elephant
เอเฟน
อืม
เรียไฟ
elephant หล่าได้สบายดี
สบายดีพี่น้องสบายดีไปแล้ว
พากันมายังลูกหึมาเบิ่งจักดูดน้ำจักดูดน้ำนอกซิสมอลเล่
เบิ่งมาโบจ้าของข้าเสีย
บริเสียพามันลุกมันเป็นยัง
จักก็ใส่ดีๆ ดูดน้ำได้ดี ดูดเบิดมือมานะก็บ่ได้เบิดมือเนาะแต่เช้า แต่เช้าหาเที่ยงแล้วก็หยุดบัดนี้
ตัวสาวใช่
คือบอกให้มันออกไปนี่ก่อน
แต่บ่าย แต่บ่ายห้าสี่โมงก็ปิด
หาลงออกไปนี่ก่อนจังเอาหันใส่ให้มันออกไปนี่ก่อน
ปาไว้อยู่ในหนอง ตื่นมามื้อใหม่ว่าสิใช้งานเร่งบ่ขึ้นบัดนี้พูดนะอีหลาพุ่น
แหม
แหม
หลุดอีกแล้ว
สปริงสปริงรถกันมีปัญหาตั้งแต่มันแดงเอาไปยืมไปดูได้อันสปริงสปริงหัก
มีแต่แนว แนวสอ
เออเอาชี้เด็ดดอยลูกนั่นแหละ
สปริง
ตั้งที่ห้อง
สปริงก็เที่ยวแต่ เที่ยวแต่บดีดบ่เฮ้ย
อืม สปริงมันหักตั้งแต่ข้าวลุงแดงเอาไป
อืม เอามันคือหักดึงแห้ง
จะผ่านเหตุตรงไหนแล้ว
มันขาดแล้วมากออกมา
มากมากเลย สปริงมันหลุดบ่
ซื้อมาใส่ใหม่บ่ได้บ่สปริงมัน
บ่ได้ไปตามเขา
ถามเบิ่งให้ไปเหาะอันหาน่ะห้านจีนนะถามเบิ่ง
เบิ่งสิเบิ่งกองมัน มันไว้ มันสิบ่ได้ขายบ่
ปิงออกดู ปิงออกแล้วเบิ่งน้ำมันมันดู หาแนวมาตูมมึงดู ได้เลย
ทำงานต่อพี่น้องหลังจาก
แท้จริง
พักเที่ยง
ทอดท่อฮัก
กินข้าวกินน้ำลงแล้วก็ลุยลุยงานต่อ
ตะกร้าตาเดียว ตะกร้าตาเดียวน้ำพระถึงซ้ำ
บ่มีน้ำติ
แล้วสอดจ้ะ
เคยเถาแป้งจัก
ฮักแรกใหญ่
สิเอาลงมาดูดแหละเพิ่นว่าดูดโลด ตายก็ให้มันตายค่ะหมองน้ำดูดเลยว่าซะ <laughs> สามีคอยสั่ง บอกกัปตันก็ กำลังขึ้นไปเอาจักสิมาดูดน้ำ
ว่าพ้นตัวพ้นทา
สิบ่ดูดแน่ได้พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะหาน้ำสิเตะกะก็บ่มี
ก็อาผาตังโมง
ท่วมเม็ด
คันเฮาได้อันก้านี่
แดงโมง
หน้าปลาดำสองเสาคือสิแล้วเหลือแต่ตะกร้าบาดนี้ปลาดำเอ้ยดีใจอยู่บ่ยังสองเสาหนึ่งบาทนี่
ดีใจ
แค่ตื่นเต้นแล้วแล้ว
เหลือแต่ตะกร้าบาดนี้
เอ้ยมาซอยเอ้ยมาซอยพี่นี่เอ้ยขอน้ำใจนางคนงามนี่เด้อ อื่น
ว่ามือชิบซอย
เออขอน้ำใจนางคนงามนี่เด้อบ่มีเงินจ้างเบิดเงิน
เออ
<laughs>
มันซอยคนซ้อนมืออื่น มันกระซอย
บ่เทินไทยหน้าอยู่ลุงเพียงก็เป็นเมื่อยไข้แน่แหละลูกได้แหละมาเผางัวให้อันลูกชายแหล้ว
ไปหาหมอ
งัวก็บ่เป็นราคาพี่น้องเอ้ยคันสิขายกับแม่บักใหญ่เขาให้อยู่ สามพัน <laughs> เอาเด้นะโตดำๆบักใหญ่นะ สามพันนะซะ โอ้ยปลาดำก็เสียดายแล้วเลี้ยงมา หกเจ็ด ปีแล้วเราอะ
ตาบอดตาเจ้า แม่งามๆนะหาพัน
อืมแม่งามหาพัน
งามๆนะเลือก
ต้นเสือกผ้าผ่าได้นี่เนาะจากตายนี่เนาะ
ว่าไว้กินดอกกินแดง
ปลาดำมันตายผ่าผ่าสอดมันหรือว่ามันตายธรรมศาสตร์
ผ่าสอด
ผ่าสอด
คือตายป่ะ
เอาผ่าสอดมันเลย
ผ้าผ่าบ่เฮ้ย
อืม
แล้วสิบักกับบ่บัก
เบากลับไปเอาอันจากนี่นะมาดูด
ตายตายเลยนี่
ผ้าผ่าแล้วมันเห็ด
ดูดแต่น้องไม่ใหญ่เขียว
ว้ายตกตกเลยนะโอ้ยช่างเลย
บ่ได้เด้อ ผ้าผ่าจะเอาไปเห็ดหยังเด้อ
นี่ครับนี่
จูดทิมบ่
เพื่อนแม่บักแพทนั่นน่ะ
จูดทิมบ่
เอาเห็ดมาให้เป็นอย่างผ่าผ่ากัน
โอ้ยเขา
กกตะแบงน่ะ
ฟ้าให้กระโปด
ไม่เอาได้เฮ้ย
โปดทาน้ำเฮ้ย
ให้กระโปด
ลกทาน้ำ
อืม
หวานนั่นน่ะแล้วยินแต่กระเจ้าว่า
เพื่อข้าวจะจะไปได้ว่าห้าสิบสี่สิบ
เพิ่งก็ได้เฮ้ย
อีกสิบแห้ง
เพิ่นได้สิบแล้วเพื่อซ้ำที่ว่าได้ว่าหาสิบอ้าวลุยนั่ง
ประมาณ
อย่าอาวอย่าอาวเขาตัวได้สี่สิบนะถือว่าไล่เติบ
เออ
เอเล่
หาก็ได้สิบหนึ่ง
เพื่อข้ามเพื่อคำ
โอ้ยมันสั่น
แมงตะโอดห้องจักหน่อยแมงตะโอดห้องเวลาซุมเฮาน่ะแมงตะโอดห้องเลยเตรียมโลด
จะว่าอย่าง
แล้วน้องงัว ตกรอด
บ่ม่วนเฮ้ยมื้อนี้
เฮ้ย
บ่ม่วน
ไปจ้ะ
เติมพลัง
บ่มอ
เติมพลังน้ำน้ำน้ำเขียว
บ่จะ
น้องบอสน้องบอสแหล่งใส่เฮ้อ
ลืมลืมค่ะ
เอ้ยยังเตียใจนางวัดแหลนใส่เพิ่น
ใช่ว่าครับ มาแต่ปักเพื่อนว่าแรงมาใส่
หัว นางวัดนางวัดแหลนใส่เฮ้อ พี่น้องเอ้ยน้องบอส
แม่จ้อยบ่
ลงมาแต่หลด
แรงมาใส่ว่าโอ้ย
เห็นแม่จ้อยแหลน
เออคือฮอด
แหลนโดดกอดกันทั้งจูบทั้งหอม
อืม
เห็นมาใส่แม่เอ้ยแม่เอ้ยสั่นว่า
น้องบอสนะกะ
เออแม่เอ้ยแม่เอ้ย
เฮ้อบอสมาตั้งหัว
แม่จ้อย
อ้าวมันก็ปัด ปัดหน้าบ้านเราไม่บ่เห็นคนมาเด้
เอาผ้าห้องก็จื้อแล้วเนาะ
มาว่าเคยถามพวกเราว่าแรงใส่
เออเพิ่นเพิ่นกวดอันนั้น
ฮอบเลยห้าฮอบคนนั้นได้เท่าไหร่
กวดหน้าเฮือน
พอห้ามอีลาฮะ
เมื่อน่ะ โอ้ยว่าแต่เห็นไปถือกันแล้วคันเว้าน้ำม่วนนั่นน่ะแล้ว
อืม
คันเว้าบ่ม่วนน่ะโอ้ยยังเฮิงเลย
น้องบอสเพิ่นมักเว้าม่วนๆเด้อเฮ้ย
อืม
อืม
น้องตะกี้เนี่ยโตหายเพิ่นเลยเลย เดี๋ยวนี้โตโบเสียงดังใส่เลย
แล้วเอิ้นน้องบอสน้องบอสหน่อยเฮ็ดเสียงอ่อนๆไปเพิ่น
คือให้มาวะ มาเครียดไป
เพิ่นเว้าเสียงดังใส่ตอนน่ะหาย
เฮ้ยตู้ที่สิบสองเลยติจอย
เรื่องสองมัน
โอ้เอ็งสิบ่ทันตู้เด้เนาะ
ป้าเมาได้จักหมัด
ได้สิบมัด
เฮานี่เอาสามสิบก็พอดอกเฮา
จังว่าเบิ่งสิเลขเบิ่งมันได้สามสิบ
น้อยกับบ่รับ
อืมเอ็งก็นอนรับยากไปคืน เพื่อนเพชรที่หลวงพ่ออันสิหลวงพ่อยังมาให้
ไปเฮ้ย ไปจอยไปหยอกจักซอยอันเบาครับนะเฮ้ย
โอ้ยว่าสิเหี่ยวได้จึงลืมบ่ได้จึงมานั่ง โอ้ยจักกะเนาะ สบายดีเด้อจ้า
คัดขึ้นเนี่ยนี่ก็ ปวดอยู่ดอกแค่หน้าก็ได้
ปวดเส้นงอนให้มือนี่เบิดสองเส้นเลยทั้งเส้นซ้ายเส้นขวา
หน้าพ่อใหญ่บัดคือมีหน้าให้
อัน
บ่ได้เป่งไปใส่เนาะ
พ้นผ้านะแต่ละมื้อละวันนะผ้าห้องอยู่ตึมตั้มตึมตั้มพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหลีก
เบิ่งแหน่ปุ๋ยเราถึงแหน่เป็นเรา
หลีก
พ่อใหญ่ได้ให้
หลีกแถวบ้านเฮานี่ หลีกเข้าไปในทางเมืองบ่
ทุนเราก็บ่ได้หน่อย
กะ สาว แพงกะสิสองเดือนเลย นี่แหละแล้วหน้าปลาดำนี่สิไปอันดูดดำ แถวหวยนะมีอยู่สองคุกสิได้อยู่วางสามสี่ให้ สิหาสาวจอยนี่ล่ะไปนำ พ่อให้นางอันบ่ว่างงานให้นางมีงาน ถ้าสิไปหาผู้อื่นกับบ่มี เขาก็เฮ็ดหน้าเนาะเอ้ย
อืม
คนงานก็สิอึดเด้ส่วงนี่
เดี๋ยวนี้สิอึดสิติ
เอออึดหาแหละ
สิอึดสิเขาบ่ได้ดำนา
เขาเขาดูดดำ
ยังมีคนว่างหลายอยู่ได้ ปัญหาเบิก ไปแล้ว โอ้ปวดหามจัก
บ่ได้มีอันบันไดอีหยังเลยขึ้นหน้ามักจับบ่นะ
น้ำมัน
สาว แพงก็สิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ สบายดีพบพ้อกันคลิปนะ บาบอสก็คือสิเมื่อแล้วแหละ คิดฮอดบาฮอดบอสจ้อยจ้อยสุเพิ่นนอนนา นอนเผาสิ่งเผาคองนอนเผากา
น้องก็ง่ายอยู่แล้วมีนะ
หน้าไกลก็ลำบากแน่น้อยหนึ่ง
มันยังสิจกอีกอยู่ได้ให้มันกว้างกว่าเก่า
ปล่อยปลา